แมนลี่เลือก ลูกโป่งนั้นสวยจัง อ๋อมันมีหนังกลางแปลงด้วยนะ โอ้เจ๋งเจ๋ง ไปเห็น
อ่า ขอเรียนเชิญเจริญศรัทธา
โอ้ยน่าทานมากเลยอ่ะ
อ่ามาอีกแล้วคุณพี่นะพระป่ารอยฟ้าสายใจรอยบุญสายเส้นนี้ไม่ขาด
ปิงปองพาโชค
นะก็ขอให้คุณโยมมีอายุยืนยาว
ปะคุณ
อายุมั่นขวัญย
เผื่อได้พัดลมื
นนะเหมือน
ไปเร็ว
พระป่ารอยฟ้าเส้นนี้นะคุณโยมนะมาอีกแล้วคุณพี่เสื้อ
ครับอีกช่องทางหนึ่งครับในงานบุญงานประจำปีปีทององค์หลวงพ่อพระธรรมคุตเอ้าเหลือกี่บาทกี่เบอร์เหลือกี่บาทกี่เบอร์คุณครู
เกงเสื้อดำ มากับ พี่กับน้องกับลูกกับหลาน
อ่าคุณครูจากโรงเรียนสามแยกนะครับต้องขอขอบคุณนะครับ
นะติดมาป่ารอยฟ้าสายใจรอยบุญ
เทบาทครับเทบาทปิงปองการกุศล ของทางวัดอเนกดิษฐารามนะครับในค่ำคืนที่ สี่
เราลอด
ของงานประจำปี
เดิน เอาสายไหม
เอามามะมาอ้าวคุณหนูเดินเข้าไปข้างในเลยเออโพเงินโพทองโพจำลองโพสมมุติโพพุทธศาสนาเออติดแบงค์ไปเลยนะคนละยี่สิบนะโพเงินโพทองเอาไปทิ้งข้างถนนไปวางข้างวิหารไม่มีประโยชน์
ทำงาน อ่า หา
เข้าได้สองทางเนาะ
นะเอาแบงค์ยี่สิบแบงค์แดงติดไปเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาโพเงินโพทองโพพ่อโพแม่นะโพทองก็โพพ่อโพเงินก็โพแม่ เขาเรียกว่าเป็นความกตัญญูอุทิศนะนึกถึงบิดามารดาเขาบอกว่าบิดามารดาเป็นธงของบุตรนะบิดามารดาเขาเรียกว่าเป็นพรหมวิหารนะเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขานะอย่าไปทิ้งนะโพเงินโพทองโพจำลองโพสมมุติโพพุทธศาสนา
หอยทอดนะคะร้อนน่าทาน เป็นไงคะน่าทานไหมคะ
เอาไปโน่นปักในวิหารหลวงพ่อธรรมพุทธถวายหลวงพ่อธรรมพุทธเป็นพุทธบูชาธรรมบูชานะเงินทองของข้าพเจ้าหามาด้วยความลำบากขอถวายหลวงพ่อธรรมพุทธนับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปขอให้ครอบครัวของข้าพเจ้าไม่เจ็บไม่จนไม่ต่ำกว่าคนไม่จนกว่าใครเงินทองก็ไหลมาเทมาไม่ขาดสายดังสายน้ำที
มีเล็กหกสิบใหญ่ร้อยหนึ่งนะคะ
นะคุณโยมนะเอามาหรือเรียกอาสมาชิก สมาชิกเอาองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะเบอร์หนึ่งเบอร์เบอร์หนึ่งกับเบอร์สองโยมชอบเบอร์ไหนก็ไปกากันแล้วกันนะอย่าเอาอย่าไปกาเบอร์กำมดนะคุณโยมนะเออเบอร์กำมดนี่รู้สึกว่ามันจะเป็นยาปลูกผมหรือเปล่านะเอาเบอร์หนึ่งก็ได้เบอร์สองก็ดีนะ แล้วก็เหตุการณ์ที่สองพรุ่งนี้นะมาจับมาจองเป็นเจ้าของข้างวิหารลายนี่นะหวยเบอร์รวยนะแม่ค้ารอ
ก๋วยเตี๋ยวแห้งแค่ยี่สิบบาทเองถุงเบลเลอร์เลย
รออยู่เลยนะรออยู่บางร้านก็ใกล้จะหมดแล้วมีหนึ่งล้านสองล้านสามล้านสี่ล้านห้าล้านหกล้านล้านที่เจ็ดอาจารย์ก็เริ่มจะล้านแล้วหัวล้านแล้วผมเริ่มร่วงแล้วนะล้านหวยนะเออไปเขาเรียกว่าโฉบไปดูหน่อยไปแอบเนียนเนียนมองมองหน่อยเราชอบเลขอะไร
ซื้อไปกินพรุ่งนี้ยังได้เลยคุณเนี่ย
นะเราไม่ต้องพูดเราใช้สายตาจิกเอานะแล้วก็กระซิบข้างหูพ่อค้าแม่ค้าเออขอเลขนั้นเลขนี้เอาไปนะ แล้วก็เมื่อถูกแล้วอย่าลืมนะถูกแล้วอย่าลืมนะถูกแล้วอย่าลืม
หมูเหรอ
วัดอเนกก็แล้วกันถ้าไม่ถูกก็เข้าชมรมมาม่าปลากระป๋องนะคุณโยมนะมาม่าปลากระป๋องนะมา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 ปริสังขายโยปริโสมาแว นะเศรษฐีใจบุญแม่คุณใจงามนะปะป่าลอยฟ้าไว้ใจลอยบุญต่อแบงค์ต่อบุญต่อวาสนาต่อบารมีเอาคุณพ่อนะพาลูกพาหลานมานะต่อแบงค์คนละหนึ่งแบงค์ก็ขออนุโมทนานะเออสี่คนมาเอาคนหนึ่งแบงค์อีกสักแบงค์นะเอออีกสักอีกแบงค์นะคุณพ่อ
เนี่ยน่าทานดีมันชิ้นใหญ่
เออเอาคุณลูกคุณหนูคุณน้องเอานี่เออกำลังวัยเรียนมานี่มาหนูมา
ฮะ กินไหม
นี่เอาหัวมาเนี่ยจะได้เรียนดีๆเอาไป
อย่างเงี้ยชิ้นใหญ่อร่อยจริงคุณกินชิ้นใหญ่คุณจะไม่อยากกินชิ้นเล็กอีกแล้ว
โอ้ยเป็นลงนะนี่เดี๋ยวไปลองวิชาอาจารย์ออสเลย แบมือขอเงินปู่ขอเงินพ่อแม่เลยว่าดูซิเขาจะให้ไหมว่าศักดิ์สิทธิ์หรือเปล่าเอาหัวมาอมปู่ปู่ทะลุปัญญาปัญญาเยปัญญายุสติทุกขะโรคะพยังนัตถิทุกโศกโรคภัยไม่มีอมปู่ปู่ทะลุปัญญาพุทธโรปาเอโรเอหิอมปู่ปู่ทะลุปัญญาพุทธโรปาเอโรเอหิอมปู่ปู่ทะลุปัญญาปัญญาเยปัญญายุสติหัวใจนักปราชญ์รู้ไหมคืออะไร หัวใจนักปราชญ์สุจิปุริกาปิกาติติติอุนิอิติสัพพัญญูโรกวิทูนมะปะทะ เอาแบมือของเพตอนนี้ไม่มีนะคุณโยมนะปัจจัยของคุณโยมนะก็เออหยิบออกมาได้เลยนะศรัทธาเป็นเรื่องของคุณโยมปัจจัยก็เป็นเรื่องของคุณโยมนะเออต่อแบงค์ต่อบุญต่อวาสนาต่อบารมีกันคนละแบงค์คนละใบคนละใบคนละแบงค์ก็ขออนุโมทนาเอาคุณพี่เข้าไปในศาลาลายนุ่นไปเป็นเจ้าภาพรอละครั้งรอแล้วลำวงใกล้แล้วนะคุณโยมใกล้สามทุ่มแล้วเดี๋ยวลำวงเขาก็จะลองเสียงแล้วตอนนี้เราก็ว่าของเราไปก่อนนะเออ
หยิบออกมาได้เลยนะ ปัจจัยของคุณโยม ยัมมี่มากเลยอ่ะ นี่
อาคุณพี่คุณน้องเออต่อแบงค์ต่อบุญต่อ วาสนาต่อบารมีกันนะร่วมกับ
เขาใส่ป๊อปคอร์นน้อยไปหน่อยปาปริก้าน้อยไปหน่อย
ทาง นางสุธรรมา พระป่าลอยฟ้าไว้ใจลอยบุญนะก็ขอให้คุณพี่อายุมั่นขวัญยืนนะขยันกินขยันหายใจอย่าไปขี้เกียจมันนะ
เลี้ยงเลี้ยง
เออเออเล่นป๋องแปง นะได้พัดลมกลับบ้าน นะเปิดหน้านี้ไม่ร้อนไม่เป็นไรหนาวเออปีนี้ก็แปลกนะปีนี้ก็แปลกนะอากาศหนาวมานี่จะร่วมเดือนกว่าแล้ว เขาบอกว่าประมาณกลางเดือนพฤศกลางเดือนกรกฎาคมกลางเดือนกุมภาพันธ์นี่หนาวอย่างกลางเดือนกุมภาพันธ์เอาก็ขออนุโมทนาคุณน้องนะคุณแม่เออเดินตรงเข้ามาเลยนะพระป่าลอยฟ้าไว้ใจลอยบุญนะอาคุณน้องคุณน้องคุณหนู
กินอยู่กินตั้งเยอะแล้วเนี่ยหมดแล้วจะหมดแล้วเนี่ยไม่เยอะเนาะสี่สิบบาท
นะเออมีจิตศรัทธา ติดพระป่าลอยฟ้าไว้ใจลอยบุญขออนุโมทนานะเออเออพอหนุ่มแม่หนึ่งแม่หนู
เออมันต้องนัวกว่านี้หน่อยอ่ะ คุณว่ามันหอมไหมว่ามันหอมนะ
อย่าให้อายเด็กนะอย่าให้อายเด็กเด็กยังอยากจะทำบุญติดพระป่าลอยฟ้า
หอมหอม ใส่อะไรอ่ะ
นะเออถ้าเป็นของปัจจัยพ่อมาแล้วก็ขออนุโมทนา
น้ำหอม
มีจิตเป็นกุศลมีจิตเป็นกุศลที่อยากจะร่วมกับทางวัดนะเป็นตัวอย่างที่ดีนะเป็นตัวอย่างที่ดีเพราะผู้ใหญ่ทำตัวอย่างเอาไว้เมื่อเด็กมันเห็นมันก็จะทำตามถ้าผู้ใหญ่ทำตัวอย่างไม่ดีสัมมาเลเทเมาดูดูบุรีเกมะเลเกมะเรนะเด็กมันเห็นมันก็จะเอาเป็นตัวอย่างเพราะฉะนั้นเราเป็นผู้ใหญ่ต้องชักจูงให้มาในทางที่ถูกที่ควรอยู่ในศีลธรรมนะเออเพราะฉะนั้นแล้วนะก็ขออนุโมทนาอาคุณพี่ต่อแบงค์ต่อบุญต่อวาสนาต่อบารมีกันนะคนละแบงค์คนละใบคนละใบคนละแบงค์นะเออ
เอาอะไรครับ
อ่า
มามะมามา มามะมามาปฏิสังขายโยปฏิโสมาเว นะเศรษฐีใจบุญแม่คุณใจงามนะด้านขวามือนั่นที่ศาลาลายนะมีทิพมาราบุผามาไรขึ้นไปเลยนะหรือจะเป็นร่วมกันเป็นเนื้อนาบุญหล่อหลวงพ่อพระประจำวันศุกร์พระปางลำพึง นะหน้าตักประมาณยี่สิบเก้านิ้วนะเศรษฐีใจบุญเอามาอีกแล้วพ่อหนุ่ม
อีดอกไปซื้อกินเองดิ
นะเออติดพระป่าลอยฟ้าใสใจรอยบุญอีกหนึ่งร้อยนะเป็นที่น่ายินดีคุณพ่อคุณแม่นำบุตรนะมาเป็นตัวอย่างติดพระป่าลอยฟ้าใสใจรอยบุญนะก็ขออนุโมทนานะขออนุโมทนาเอาสาธุสาธุจ้าเออก่อนจะไปใกล้จะกลับนะก่อนจะไปใกล้จะกลับเศรษฐีใจบุญเอาพ่อหนุ่มมาอีกแล้วติดพระป่าลอยฟ้าใสใจรอยบุญกันนะคนละแบงค์คนละใบคนละใบคนละแบงค์นะวันนี้มาอีกแล้วรู้สึกจะเป็นสมเด็จ
มีข้าวหลามด้วย ไข่พูดอยากเห็นหน้าจัง แล้วก็แคนขึ้นฟ้าเลย
อ่าเตรียมตัวนะเออเตรียมตัวนะมือ ตีย้อนยุค
แต่เขามีลำวงย้อนยุคน่าไปเล่นน่ะเราอยากไปเล่นน่ะ
นะดนตรีย้อนยุค ใกล้เวลาแล้วอาคุณแม่ติดพระป่าลอยฟ้าอีกห้าใบ
ไปเถอะปะเที่ยวละยี่สิบบาทสนุกนะ
นะก็ขออนุโมทนานะคุณแม่นะ
ลำวงย้อนยุคไงเราคือไปเต้นกับ
ก็ขอให้คุณแม่มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงมีลูกหลานที่กตัญญูนะคุณแม่นะอาคุณพี่เอออธิษฐานให้ดีสุทินนางวัตเมธานังอาสวัคยาวหังนิพพานังโหตุเงินทองของข้าพเจ้าหามาด้วยความบริสุทธิ์ขอถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาไม่ต้องไปเข้าแถวต่อกันเลยเข้ามาได้เลยคุณน้องคุณพี่เข้ามาได้เลยเรียงหน้ากระดานเข้ามาได้เลยนะไม่ต้องต่อแถวกันละเพราะว่าสายพระป่าของเรามีเป็นร้อยนะก็ขออนุโมทนาเออแล้วจับสายสูตรพอหนูจับสายสูตรอธิษฐานให้ดีนะตั้งจิตให้มั่นตั้งใจให้ดีวันนี้
หมอลำอ่ะคนละรอบละยี่สิบบาท เดี๋ยวดิ ใส่กระเป๋าด้วย เออลำวงมันอยู่
อยากจะร่วมติดพระป่ารอยฟ้าใสใจรอยบุญกันต่อแบงค์ต่อบุญต่อวาสนาต่อบารมีต่อประจำวันศุกร์วัดป่านาคปลอกหน้าตักประมาณยี่สิบเก้านิ้วพร้อมทั้ง
ไม่มีการหักค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับช่วยกับทางวัดของเรานะช่วยกับทางลูกใครดูด้วยลูกใครเออลูกใครดูด้วย เชิญเลยนะครับบรรดาพ่อแม่พี่น้องเดินทางมาใหม่ๆนะหนึ่งร้อยบาทหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นนะครับอ่าหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับกราบเรียนเชิญเลยเอาแม่ครัวแม่เข้าอดกินข้าวอ่านะเออถ้าแม่ครัวถ้าแม่เข้าอดกินข้าวเลยนะครับเชิญเลยนะครับหนึ่งร้อยบาทหนึ่งร้อยบาทเงินเข้าวัดทั้งหมดเลยนะครับ เลยนะครับบรรดาพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับร่วมกันซื้อบัตรนะครับเงินของท่านร้อยบาทนะครับเราจะได้เอามาบูรณะปฏิสังขรณ์ สิ่งที่ท่านจะเป็นจุดในวัดของเรานะ ช่วยกันร้อยบาทร้อยบาทเท่านั้น นะคุณโยมจ๋าร้อยบาทเท่านั้น
สิบหกนาฬิกาเอาพอหนุ่มเออมันขวางอยู่ตรงหน้ายังเดินชนเออแล้วกัน เออดีหน้าไม่แตกเออไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอามามะมามาในเวลาสิบหกนาฬิกาวันอาทิตย์ที่สองนะอย่าลืมนะมาร่วมกันเป็นเนื้อนาบุญหล่อ หลวงพ่อพระประจำวันศุกร์หลวงพ่อปางลำพึงนะเศรษฐีใจบุญครับไปที่ศาลาลายนู่นก่อนก็ได้ไปซื้อบุญ ทิพมาลาบุผามาลัยปิดทองขอพรหลวงพ่อธรรมคุตกันซะก่อนนะก่อนจะไปใกล้จะกลับแม่หนูเสื้อแดงเออติดพระป่าลอยฟ้าหรือยังลำไลลีโอลำไลลีโอเอ้ยลำรวยนี่ไม่ใช่ลำไลโทษทีนะลำรวยลีโอนะเออฟักมาอีกแล้วอีกคนละหนึ่งร้อยนะก็ขออนุโมทนานะเออขอให้ร่ำรวยร่ำรวยนะเออแม่หนูลีโอแม่หนูร่ำรวย มามะมามาเศรษฐีใจบุญแม่คุณใจงามเดินทางมาถึงแล้วนะเออ อยากจะมีก็บอกให้ทำบุญ
หกสิบบาท สองแพ็คร้อยแล้ว รับไหมคะหรือจะเป็น
แล้วแต่อยากกินนะ อ๋อ
อันนี้น่าจะอร่อยว่ะ
อันลูกหนู นักเรียน นะ เออติดพระป่าลอยฟ้าเออก็ขอให้สอบได้ที่หนึ่งนะก็ขออนุโมทนา นะเออ คุณโยมท่านใดอยากจะร่วมเป็นเนื้อนาบุญหล่อ นะรอเอามาอีกแล้วพอหนุ่มมากับ
ข้าวโพดน่ากินอ่ะ
ธิดาติดพระป่าลอยฟ้าอีกหนึ่งร้อยนะก็ขออนุโมทนานะขออนุโมทนา เอาพ่อหนุ่มแม่หนุ่มลูกหนู เออติดพระป่าลอยฟ้าใช้ใจลอยบุญกันหรือยังล่ะ นะถ้ายังก็แวะเวียนนะอยู่เดินย้อนหลังก็มาได้นะพระป่าลอยฟ้าใช้ใจลอยบุญมามะมามา
เขาบอกหกสิบสองกล่องร้อย
มะมามานะมามีมา
หกสิบหกสิบสองกล่องร้อย
นะมามีมานะมามีมาเอาคุณพี่คุณน้องติดพระป่าลอยฟ้าอธิษฐานให้ดีสุทินางวัตเมธานังอาสวัคยาวหัง
ถังแตกอะถังแตกอะ เนี่ยขนมถังแตกอะป่ะ
นิพพานังโห
เอาสามไส้เลยอะป่ะ
เอาพอหนุ่มติดพระป่าอีกหนึ่งร้อยนะ
นี่พี่เขาแกะปลาเนี่ยเจ๋งเวอร์
อธิษฐานให้ดีนะพอหนุ่มนะ สุทินางวัตเมธานังอาสวัคยาวหัง
เดี๋ยวจะพาไปกินไส้กรอกชิ้นละยี่สิบห้าบาท
นิพพานังโหตุ
เพราะว่าไส้กรอกอีสานเป็นลูกๆมันไม่น่าอร่อยไงเอาเป็น
เงินทองของข้าพเจ้าหามาด้วยความบริสุทธิ์ขอถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา
ชิ้นละยี่สิบห้าดีกว่า น่ากิน นี่ข้างๆไก่ย่างอ่ะ <laughs> ฉันมองแล้วอีดีไหนน่ากินสุดแล้ว <laughs> ในงาน
ขออุทิศให้ต่อพ่อแม่ครูบาอาจารย์
นี่ดูพี่เขาตักเขาตัก
นะเอาสาธุนะสาธุนะมามะมามา ขอเรียกโยมกระลงศรัทธาตอนนี้ว่างแล้วว่างแล้วนะไม่ว่าจะเป็นที่ศาลาลายนะทิพาลาบุภามาลัยนะไม่ว่าจะเป็นซองทองนะในการหล่อเป็นเจ้าภาพร่วมในการหล่อหลวงพ่อพระ
เอาชิ้นหนึ่งเอาปะ
ประจำวันศุกร์หลวงพ่อ บางลำพึงเอามาอีกแล้วคุณ อ้าวอ้าวพ่อหนุ่มแม่หนุ่มนำ ลูกชายนะมาติดพระป่าลอยฟ้าใช้ใจลอยบุญก็ขออนุโมทนา
คุณเอาเผ็ดมาเผ็ดมากๆอะปะ รู้หมดเลยว่าเลี้ยงแมว
นอนตรงนี้มีงานงิ้วเอาเอา
แป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ
ปิดทองออกมาแล้วคุณโยมนะแวะเวียนด้านซ้ายนะพระป่าลอยฟ้าใส่ใจลอยบุญกันสัก
ได้ยินไหม
หนึ่งแบงค์ นะติดพระป่าลอยฟ้าใส่ใจลอยบุญกันสักหนึ่งแบงค์เขาเรียกว่าต่อแบงค์ต่อบุญต่อวาสนานะบุญกุศลที่เราทำถึงเราจะทำมีน้อยทำน้อยมีมากทำมากแต่การทำมันอยู่ที่จิตใจตั้งจิตตั้งใจของเรานะสุทินนางวัตเมธานังอาสวะขยาวหังนิพพานังโหตุเงินทองของข้าพเจ้าหามาด้วยความบริสุทธิ์ขอถวายเป็นพุทธบูชา
ปิดไม่สนิทสงสัยตังค์ร่วงหมดแล้วมั้ง ทานไหมคะ ทานไหม ก่อนหนูยังไม่ไปเลย เราถังแตกกลับไปกินไหม
ธรรมบูชาสังฆบูชาขออุทิศให้กับพ่อแม่ครูบาอาจารย์
เนี่ยลูกชิ้นนึ่งแบบนี้อร่อยนะ
ผู้มีพระคุณทั้งหลาย
ลูกชิ้นหม้อไฟเขาเรียก เอาไหม ผักกินเอง
ไม่เอา
เขาเต้นแล้ว ใช่ค่ะไปไหนอ่ะ ออกทางนี้แล้วไปนี่ก็ได้ง่ายดี อะไรนะเขาเรียกอะไรนะ อันนี้เขาเรียกอะไรนะ อันนี้เขาเรียกอะไรนะ เขาเรียกอะไรนะ ครับอะไรอันนี้เขาเรียกอะไรนะอะไรลอยฟ้านะ
ถามสิ
มาซะก่อนนะเริ่มเปิดโอกาสแล้วนะพระป่าลอยฟ้าใส่ใจลอยบุญกันคนละแบงค์คนละใบคนละใบคนละแบงค์นะเออเรียนเชิญ